นี่ไงละมุนน้องสาเต็มเลย นี่ลูกออกแล้วเบื้อเต็มเลยนี่ใช่ใช่
ไหน อ๋อกำลังออกแม่
กำลังออก นี่ลูกเลอะเลยเบื้อ
โอ้ยใกล้สุกแล้ว
ใกล้สุกแล้ว นู่นนู่นนู่น
มันเรื่องแล้วน้องเมื่อฝั่งนู้นอะ
เนื้อเบื้อละมุนมากอร่อย โอ้โหมาถึงปุ๊บ
สวยมากเลยนะจินดา
มาถึงปุ๊บก็จะพบไร่ไข่ไม่รู้นะ โอ้ปลูกกล้วยไปด้วยนู่น ว้าวสวยมาก โห ระหว่างทางมาเราเจองูเหลือมไหมพี่
นู่นน่ะ แม่แม่แม่ดูต้น ที่ใบเดี๋ยวเอากลับเลย
เธอก็ไม่นะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เข้าป่ามากับพรานใหญ่นะพรานในหมู่บ้านนะครับผมก็วันนี้จะเดินทางเข้าไปยังป่าลึกนะครับก็อยู่ฝั่งเขตชายแดนพม่าเลยนะ วันนี้เรามากันหลายคนเลยนะ นี่ก็มีข้าวของเตรียมมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ก็มีพี่หญิงน้องสา แล้วก็พวกป้าๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เราจะเดินทางไกลนะก็มาแต่เช้าแล้วเพิ่งจะถึงนะครับผม เพิ่งจะถึงทางที่เอ่อเราจะต้องลงไปอีกไกลนะยังไม่ถึงจุดหมายที่เราจะต้องไปนะครับผมตอนนี้กล้วยป่าเนี่ยขึ้นเยอะมากๆนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูกล้วยป่านะครับ
ไม่เสียแน่ๆนะบาง
ก็มีการจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางป่าแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดทางเข้าแรกนะ ป่าใหญ่มากๆต่อไปเราต้องเดินลงเนินไปแล้วนะพี่ๆค่อนข้างที่จะ ไกลแล้วก็อันตรายมากๆ พี่หญิง
คะ
ก่อนเดินทางไปในหมู่บ้านพี่หญิงก็ทำพิธีเหมือนกันนะแต่ว่าคนละคนละแบบกันนะครับผม
ใช่
ไม่อ่านนะเว้ย อ่ะเสร็จละไปเดี๋ยวเราเริ่มทางเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ ไป
ตอนกลับมาก็จะต้องเดินขึ้น
อันนี้ลงอย่างเดียวนะพี่ถ้ากลับมาขึ้นสูงเนี่ย
อันนี้ อันนี้ที่มันเป็นบันไดเพราะว่ากระดองเวอร์เขาพูดอย่างเนี้ย
ไลบรารีทองลูกเพอเบอร์ ไลบรารีทองลูกเพอ เริ่มมังกรเชียว ลีท้องละ นี่ไงละมุนน้องสาเต็มเลย นี่ลูกออกแล้วเบอร์เต็มเลยนี่ใช่ใช่
ไหน อ๋อกำลังออกแม่
กำลังออก นี่ลูกเลอะเลยเบอร์
โอ้ยใกล้สุกแล้ว
ใกล้สุกแล้ว นู่นนู่นนู่น
มันเรื่องแล้วน้องเมื่อฝั่งนู้นอะ
เนื้อเบือละมุนมากอร่อย
พี่ดานนู้นนะฝั่งนู้นนะสุกแล้ว บางลูกกันนะ
ใช่ใช่ นี่ไง
อ๋อเราจะลงไปเก็บยังไงวะเนี่ย
ต้นสูงมาก
หมอบายก็นอนนี่นะ
แต่เป็นต้องเป็นคนที่ชำนาญจริงๆนะ
ละมุดปลาอร่อยมาก
ใช่อร่อย
เพราะมันต้องทำนะ
เนี่ย
ไม่ใช่กะทิหลวงบอกว่าหลวงอยากท้องเอง
ต้น ไม่ต้นมันสูง
แต่มันสูงนะทุกคน
สูงต้นชำนาญจริงๆนะ
หมายก็ แยกเอาเว้น่าอยู่ทายก็ไม่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเก็บนะอันนี้ต้องรีบเดินทางกันไปก่อน <laughs> เก็บได้เยอะเบ้อต้องเป็นดีๆ
ข้างล่างนี่มีแต่ไม้แม่ง หล่นมาทีนี้คุ้มเลยนะทุกคน เป็นลิงเป็น
แล้วก็ไม่มีอีกต้นหนึ่งน้องสาลูกอันนั้นอะลูกเบลเลอร์เลยแต่ไม่รู้ว่าลูกอะไรเออพันบอกกินได้
เป็นซี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า อะ
เป็นซี่อะไร
เป็นสีน้ำตาล เนี่ยกล้วยป่าเต็มไปหมดเลย
กล้วยป่าออกกำลังออก
ช่วงนี้กล้วยป่าออกนะ นี่หัวปีก็เยอะ
ไอ้พ่อยังไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่ต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ลูกไม่ค่อยเยอะ
ใกล้ถึงแล้วนะ
ยังยัง อีกอีกอีกยาวไกล โอ้โหมาถึงปุ๊บ
สวยมากเลยนะจินดา
มาถึงปุ๊บก็จะพบไร่ไข่ไม่รู้นะ โอ้ปลูกกล้วยไปด้วยนู่น ว้าวสวยมาก เฮ้ย สวยมากๆเลยนะ
ว้าว
สวยมากพี่
มันหุบเลยพี่จินดา
โอ้
มันหุบเลยนะ
สวยมากๆเลยนะ
เอาโชว์กับแม่
โอ้ต้นไม้ใหญ่มากน่าจะพันปีแล้วแหละต้นเนี้ย
พันปี
เมื่อเมื่อตากู ตากูจะ
โห ระหว่างทางมาเราเจองูเหลือมไหมพี่
นู่นน่ะ น่ะแม่แม่ดูต้นนานะมองขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันอยู่นั่นน่ะเห็นป่ะที่มันขึ้นขวางนั่นน่ะ
อยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่ที่ชายอยู่อ่ะที่ชายอยู่อ่ะ อ๋อมันตั้งสองอันเลย
แล้ว อ๋อขึ้นมากินอะนะ
อืมเลย
กระรอก
กระรอกโอ้โหแล้วอยู่นิ่งมาก
ตัวต่อยนี่นะตัวช่วยช่วยนะเลยหัวใจเลย
ทีแรกหนูคิดว่าเป็นท่าวานพี่จินดา
ใช่ โอ้โหต้องระวัง
โอ้ ยน่ากลัวมากเลยเนียนจัด
โอ้โหเนียนแล้วนิ่งมากๆอ๋อมากินกระรอกป่านี่เอง
แบบ
รอไง
อืมอ๋อรอกิน
รอกิน น่ากลัวอยู่นะ
โอ้โห
แม้ถ้ามันเจอพวกเรามันกินพวกเราป่ะ
เนี่ย
<laughs> ไป
ไม่กลัว
แบบนี้บอกเขาเขาใกล้ป่ามาดิอยู่เยอะ
รีบเดินทางกันไปต่อเลยครับ โอ้พี่สวยมาก ไอ้ต้นเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะแต่ว่าเห็นเมื่อก่อนนะผมเห็นเออ แบบว่ามี มาพี่ๆเนี่ยเขาลงขายกันอยู่นะนี่ต้นเบลเลอร์เลยพี่
แพงนะต้นนะ
น่าจะแพงนะขนาดสวยแล้วก็ขนาดใหญ่นี่เขาเรียกว่าเขากวางกวางหรือว่าอะไรสักอย่างนะแต่ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับนี่ขนาดใหญ่เลยนะ
啊，不管那个，
ใช่เขากวางไหมบื้อ
น้องไปเจอน้องไปเจอ
น้องเคยเจอเหรอ
เออ
ภาษากะเหรี่ยง
น้องไปเจอหมดตัว
น้องเคยเจอนะพี่
แล้วภาษาไทยเรียกว่าอะไรแม่
เขากวาง ใช่ไหม
น้องไปเจอ
โห
มาพ่อเนาะ
ตัวผู้ตัวเมีย
บอกว่ามันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะทุกคน
มาพ่อ
อ๋ออันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ขนาดใหญ่
ผมไม่เอาคู่นู่นสินะโอ้ยเดี๋ยว
อ๋ออันนี้เป็นตัวผู้นะมีตัวผู้ตัวเมียนะ
ตัวเมียหายะ
หาตัวเมียหายากใช่ไหมบื้อ อ๋อตัวผู้อาจจะพบ ได้ทั่วไปแต่ถ้าตัวเมียจะหายาก
ตัวเมียนี่มันจะเล็กกว่าใช่ป่ะแม่ แม่
อ๋ออันนี้ ตัวผู้นะมีตัวผู้ตัวเมีย
มันมีตัวผู้ตัวตัวเมีย
ถ้าตัวเมียนี่มันจะเล็กกว่าใช่ไหม
ตัวเมียมันเออผมมันยาวกว่านี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผมมันเนี่ย
ตัวเมีย อ๋อ ไอ้ที่ห้อยๆมาคือผมนะแต่ถ้าตัวเมียผมจะยาวกว่านี้นะพี่ๆจะสวยกว่า
ที่ผ่านมานะ
มีเขาลองใส่เลยเรื่อยๆ
อ่ะอ๋อเฮ้ยก่อนเข้าไปต้องอันนี้
เนี่ย เออมาเลยกันสิ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงจำได้แล้วนึกว่าพายจะมา
อ๋อนี่ไง นี่ปวกจอมปลวกนะ
你才是เอาของฉันอยู่
เขาอะไร
ลูกลูกอะไรวะ
ลูกอะไรนะ โอ้เขาอะไร อ๋ออยู่ข้างล่างนู้น ซีอองเซอร์มีผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง ไป
นายพานบอกว่าลูกที่อยู่ในป่า
ลูกที่ในป่านะที่กินได้เขาก็ไม่ไม่รู้จักชื่อภาษาไทยนะ นี่อยู่ข้างหน้านู่นที่เคยปีนอะ
อ๋อไอ้ต้นนั้นใช่ไหมคะ
ไอ้ต้นนั้นน่ะแต่ว่ายังไม่สุก
两个那个啊，不老。
ไป ถ้าได้ตัวนี้สวยนะ
มันนึกว่าไปทำไมไม่รู้เลยไป
นายน้องเวอร์เนี่ยนายบุญเนี่ยทงจะเบิร์กใหญ่โอ้มากเต็มเลยอะ
ต้นหมากนะ
ต้น ต้นไม้อยู่ในแถวอู้อะไรแล้วก็
อุ้ยดูหมากดีออกลูกเหลืองจ่อยเลย มะม่วง
อันนี้ยังไม่ถึงนะเราต้องไปอีกนะพี่
โอ้ย
โอ้โหมีคนปลูกต้นหมากเต็มเลยโอ้ ดูดิ เอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ลื่นลื่น มีผักกูดป่าด้วย
มีขนุนด้วยนะคะ
ขนุน
สองต้นไปแล้ว
มาถึงหุบเขานะพี่โอ้ยมีน้ำล่ะ
เฮ้ยพม่าถึงแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ลื่นนะ
ถึงแล้วจ้ะ ยังไม่
เออ
ยังไม่ถึงแค่เลย
<laughs> น้ำตรงนั้นใสนะ
อย่าว่าแต่ยังไม่ถึงแค่เลยเย็นนี้มาถึงนี้ยินนอนแต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ว้าวว้าว เขาปลูกต้นเต็มไปหมดเลยต้นไม้
เอ้ยมีผักกุดป่าด้วย
โอ้ดอกไม้เนี่ยสวย
วันนั้นนะผัดอร่อยมาก
สีเหลืองสวยไหม
สวยเนอะ
อืม
ดอกนี้เดียวนิดเดียว
สวย สวยจริง
แถวบ้านเราไม่มีแล้วนะอย่างเงี้ย
ตอนเด็กมีเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีแล้ว
ลีก่อนลีดูดูเทไปไป
โอ้เลยเหรอ
เออตรงนี้เต็มเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงเนี่ยจะต้องใส่
ไม่ใช่
อันนี้มันต้นอะไรน้องซาดูดิ
ไม่ต้องเฟิร์น
ดอกออกเต็มเลย
ไหน
เนี่ย
ต้นอะไรคะ
ดอกสีชมพูเลย
ต้นดอกไม้
ไม่ใช่ลูกมันน่าจะออกนะ
แม่นี่ต้นอะไร ไม่มีลูกไอ้ต้นน่ะ
เอาไม่มีลูกใช่ไหม ไป
มันเป็นอะไรแล้วสุขีแล้วต้องไปเขียนไป
ต้นตะเคียนเหรอ
เรียกใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวพ่อ
ไม่ไม่ก็ไม่ไม่เนาะเนาะ ไม่สุขีอยู่ ดูแน่ต้องรู้สึกท้าอยู่
เอาพ่อมาซาสีม่วง
สีม่วงขาวๆป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่อะ
ไม่เนยขึ้นนั่นแหละ
ไม่นะ
ซื้ออ่ะ
แล้วโอ้ย
อ๋อมีลูกนะ
มีดินี่ไงมันมีดอกเลยเห็นไหม
แม่นี่ต้นอะไรน่ะ
อ๋อมีลูกนะพี่พี่
มีลูกเปล่า
แต่ว่าลูก
มีอันนั้นมาทับเปล่าป่ะ
อันนี้ต้นทับปลาเหรอ
อ๋อลูกยังไม่ออกใช่ไหม
ไอ้เหมือนเหมือนกับอะไรวะ
เหมือนกันนะ
องุ่นน่ะ
อ๋อคล้ายๆลูกองุ่นลูกเล็กๆอ่ะคล้ายๆลูกองุ่นนะ
เออใช่ลูกองุ่น
อ๋อเปรี้ยว
เออคล้ายๆลูกองุ่นนะ
แม่แม่ต้นอะไรทับปลา
นู่นดอกกำลังออกเลยอันนี้อันนี้ต้นมะตาดนะพี่พี่
เอ้ยเย็นมากเลย
โอ้ยสดชื่น
อ่าละกามป่ะ
อันนี้ต้นละกำนะทุกคนละกำเปรี้ยวเปรี้ยวยิบยิบเปรี้ยว
หวานท่านั้น
อันนี้ว่าอะไรเบื่อ
หวานถ้าออกลูกอะทำต้องสู้ดีๆ
ไม่เชื่อหรอก
อ๋อ
ไม่เชื่อเลย
เปรี้ยวในป่ามันไม่มีอะไรหวานหรอกแม่
หวาน
เปรี้ยว
ไม่เชื่อ
เดือด
อ๋ออันนี้เป็นกล้วย โดนนกกินไปหมดละ
เอ้า ไปดิ
มงกุฎเต็มเลยเออผักกุดเต็มเลยเบื่อ
คือคือว่าไม่เล็กหรือไม่ไอ้เนี่ยซื้อสิละ
เฮ้ย
ไม่เลียไม่เดียเนี่ย
กระเบื้อ
โอ้
พี่คิงพี่หญิง
เลือดลีทองแล้ว
เด็ดผักกุดนั่นน่ะยอดน้องอ่อนเต็มเลย
ไม่ใช่มันไม่ใช่ผักกูด
เออไปถึง
ผักกุดป่า
ตั้งแต่เช้าไปถึงตั้งแต่เลยแหละ
มันเป็นต้นเฟิร์นค่ะน้องจินดา
ไม่ใช่ผักกุดป่า
ยินเลยเลยเลย
น้องเวอร์อันนี้กินได้ใช่ป่ะ เนี่ยกินได้บอกแล้ว นี่กินได้
แม่พูดดู
ผักกุดป่า
เออ
นี่ไงเขาบอกเออผักกุดผักกุดป่าผักกุดขาว
ขาว
วันนั้นกินอร่อยมากเลย เดี๋ยวใส่มาม่าเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอีก นะพี่ๆยังไม่ถึงนะ
你这个破楼上那条跟那个这个嗨。
<laughs>
ระวังหินลื่นนะน้องจินดา
เออเย็นมากเลยเนี่ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยพี่หญิง
ฮะ
กุ้งตัวใหญ่เนี่ย
ต้องมาเลยนะเขาเรียกว่าอะไร
ต้องมานอนทั้งคืนนะ
ไม่ใช่
ยังไม่ถึงนะพี่ เดี๋ยวอีกไม่ไม่ไม่ไกลแล้วนะก็จะก็จะถึงที่พักแล้วนะ เออน้ำตกสวยนะช่วงนี้น้ำตกสวยมากน้ำใสสะอาดมากๆนะ มีคนมาตั้งแคมป์ที่นี่ด้วย ไปจะถึงละ เดินอีกหน่อยจะถึงนะพี่พี่ ผมถ่ายให้พี่ดูยาวๆเลย
เออไม่ใช่เราเท้าเปียกอ่ะ
ใช่รองเท้ามันเปียกแล้วมันลื่น
อืมมันลื่น เดินเลยเดินเลยเลย เนี่ยคือตัวเราเนี่ยค่ะน้องโล
โอ้น้ำเย็นใสมาก ถ้าตอนคืนเรามานอนนะพวกกุ้งจะเยอะนะกุ้งปลา
ไม่แต่ว่าที่ทำเมื่อกี้ ไม่ทันไม่ทันดิ้นข้างแล้วไปเลยอ่ะ
วันนี้เราก็เอาขนมจีนมาทานด้วยนะพี่พี่
ผู้ที่เดินล้มเลย
ใช่ละ มาหลายคนก็จะสีสันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะพี่ ตอนนี้คันไปหมดละ ได้ไหมค่อยๆเดินนะ
ไม่หัวเราะไม่ได้หัวเราะที่เราทำเราไม่เลือกปิดตัวลอยอ่ะ มันไม่พอจริงเลยจะพูดพูดด้วยเขาพูดไหม
ฮากุดเอออะไรอุ้มอ่ะ
นั่นเลย
แล้วเบื่อนะ โอ้ถึงแล้ว
แล้วนะทุกคนเรากำลังอ้วนมาตั้งของเรา
นี่เอ้ยเงินน้องว่าทำก็ตั้มใหม่เลยดู
อุ้ยลูปู ไหน อันนี้รูปูนะรูตัวใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากพี่หญิง
เออน้องว่าเรามาตั้งว่าดู
เออแล้วมารอบก่อนนี่มากับน้องมอสยังไม่ได้สร้างกระต๊อบนะรอบนี้สร้างละ
ใช่ Oh my god
โอ้ ว้า
ทุเรียน
ว ต้นทุเรียน
โอ้ยงามมาก
ต้นเบลอเลย
ให้มันหักมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่บ้านของนายพรานนะครับ
เนี่ยเพิ่มกันน้องเว้ย
โอ้ ถึงแล้ว โอ้ทุเรียนต้นเบลอเลย กว่าจะมาถึง
อีกไม่กี่ปีก็ได้กินแล้วนะ
ใช่ เออลูกนั้นน่ะลูกจากน้องสากับน้องว่า
เฉาละ
นั่นน่ะ ลูกจาก น้องว่า เอาเสียอ่ะ
หนาว
นู่นนู่นลูกเบลอเลยกินได้แล้ว
โอ้ยลูกจ้า เต็มเลยค่ะ น่ากินอ่ะ
ลูกจาก
ลูกจ้า
นู่นพี่เจอไหม มีต้นเดียวเลย
有我我有有有。
ตอนคืนหาปูหาปลา
เอาเว้ยเขากลับบ้าน
อ่ะ อ๋อนั่นไงมีสวิงด้วย เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของนะ
他丢那从那都哎，
อย่านุทำมาสิบายเดี๋ยวเอากลับไป
我咱们不歪，
ใช้ก็ไม่นะ
那我不我不哎呦
นะว่าใช้ก็ไม่นะลีก็เหรอใหญ่อะ
啊，没，那这在那拆就回到来，
มันอะไรเยอะก็ด้วยเขาอยู่ในเขาอะไร
人那个那不得给个鼓呢，没看个那去了，
อืม
让那干，
ลิไม่สิเหรอ
没机会麻烦，
ลีเดลันกันนะ
嗯，
กำลังกินข้าวให้พี่
后来是刚才呢，从这你们俩表示来说，有两个就是。
นี่กับข้าว
放在旁边的，
ขนมจีนนะ
让这个快快，如果我轮着他就在那算，你说，你花就涨了，
เราห่อขนมจีนนะพี่
是那么的来，
ก็มาถึงสิบเอ็ดโมงพอดีนะครับก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปหาเก็บพวกเก็บผักนะ
你当这样。
ก็มาส่งพวกอ่านะ
他说那我还靠这个呢，
มาส่งน้านะ น้าจะมานอนที่สองสามวันส่วนเรามาส่งเสร็จเราก็ต้องเดินทางกลับไปนะกลับไปในช่วงเย็นๆนะครับผม
我那个有当天。那我们的昂在就是那昂的我，
ก็ต้องเดินขึ้นเขาอีกสองลูกนะครับผม
要包了，所以多少在也没这了，也在这，啊，昂后面老板，
อะไรมาเอาถูกซื้อมาจะซื้อมาอะไรนะถูก
啊，没得那昂为了昂的我在，但。
อ่ะ
是吧？我这里没有，我那个包太多啊，那就那就那包太多，你不这个不蛮在。
ฮะ
น้ำใสมากเลยครับตอนนี้ผมก็ ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ก็มาพรานป่านะก็จะมาหาของป่ากินนะครับผม
我来来个那我
ก็จะมาหาพวกใบเหลียง
但是
ก็พวกผักผักผัก
我那个人来包了有，
ป่าต่างๆนะที่ทานได้นะ
来了，我讲嘛当不了来装嘛当装，
โอ้ย
我有有有有有来这里，
นี่ผมอยู่ในกลางหุบเขาแล้วนะ
那个到那个就。
น้ำเย็นมากๆอันนี้มันเป็นเอ่อต้นหวายหรือเปล่าบัวใช่ไหม ลูกยังไม่ออกเออมีลูกมีลูกลูกออกนะพี่ลูกอยู่ข้างบนนู่น
ตัวมึงมันกินไม่ได้
อ๋อนี่กินไม่ได้ใช่ป่ะ นู่นนะพี่ต้นหวาย ยังไม่ถึงผักที่เราจะไปเก็บกันนะวันนี้ผมก็เดินมาค่อนข้างที่จะไกลจากที่พักแล้วนะครับ แล้วตรงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆโอ้ยน้ำใสมาก โอ้โห โดนกับดักนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ ก็ไปหาผักกลับมานะก็ได้ผักกูดป่าแล้วก็ได้มะตากมาลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เนื้อหมูป่านะก็ชาวบ้านที่นี่เขา ให้พรานป่ามานะครับนี่เนื้อหมูป่า ก็ได้มา ผมถือมาให้นะ เนื้อหมูป่าของพราน ผักช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะพี่ถ้ามีก็ส่วนมากจะเป็น พวกผักกูดนะ แล้วก็เอามาอึกป่าไอ้มะอึก ก็ใบเหลียง นี่มาถึงที่ของพานละ ค่อนข้างที่จะเดินหลายชั่วโมงนะประมาณเดินเดิน เดินกลับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ เรียนต้นเบลอเลย กลับมาละ เป็นไงน้องสาสบายเลย อากาศเย็นไหม
เริ่มไม่เห็นแล้วอากาศเย็นเย็นเย็นเลย
ได้หมูป่าด้วย
那个那我不想看这个了。
เออโมใส่ใจเปล่าๆเลยอ่ะ
那个那我那个那我那个的在，
โมใส่เปล่าๆเลยอ่ะ
那个我那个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 那我那个的在拉开。
ไม่อะ
我当时你们来，我你就你。
เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนกันนะเดี๋ยวผมพี่หญิงแล้วก็น้องสันเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะก็เดินทางกัน สามสาวนะ ก็เราแค่มาส่งเอาข้าวของมาส่งนะครับ
หาที่กินไปต่อ
ขอเวลาพักก่อนนะ
โอ้เยโอ้เย
ตอนนี้เราทั้งสามคนก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
ไม่ได้ทำเย็นที่สุดอีก
นี่
ฮะพร้อมยังพร้อมแล้ว
พร้อมลุยกลับบ้านแล้วนะ ก็
พร้อมขึ้นเขา ตอนมาล่าเลยตอนกลับตอนเดือ
ต้องบอกว่าที่ไกลนะตอน ตอนมาล่าเริงตอนกลับนี่ก็คือขึ้นเขาสูงนะพี่
จริงๆตอนมา
แล้วนึกว่าเหมือนมีคนเรียกเราป่ะ ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่คนคนนั้นว่ามองใส่อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงนะที่กว่าจะถึงบ้านนะครับผม
ตอนมาล่าเลยตอนกลับตาหรือ
ก็ผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม
เป็นไงหรือว่าเราก็มีแผล
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ